หายจริงของ buff แดงแรงขึ้นครับ buff ช่วยตีป้อมของ Dark Slayer แรงขึ้นครับ buff สร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมของ Holy Dragon ก็แรงขึ้นครับความเสียหายเวทของเกราะไฟอันนี้ก็แรงขึ้น skill หนึ่งของรอเรียลดูด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ skill หนึ่ง skill สองและ skill สามของอีรูเมียอันนี้ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ultimate skill ของมาจ้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ultimate skill ของแอสเซนกา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับทุก skill ของคลิกซี่ สิบเปอร์เซ็นต์ครับทุก skill ของอาร์เลสเตอร์ สิบเปอร์เซ็นต์ครับทุก skill ของซาต้าก็ สิบเปอร์เซ็นต์ครับและยังมีอีกหลายตัวที่ไม่ได้กล่าวถึงเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่า
สงสัยจ้า
ยังไม่ได้ถามครับ พลังแฝงแต่ละชนิดแต่ละระดับมีแนวทางการเลือกใช้แตกต่างกันอย่างไร
อื
ถ้าจะอืมยาวขนาดนี้
ม
มาเดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้ฟังดีกว่า โดยเกม ROV มีพลังแฝงให้เลือกใช้ทั้งหมด สี่ แบบ ประกอบด้วย หนึ่ง Lock High สอง Veda สาม Alphata และ สี่ Origin Alliance แต่สำหรับวันนี้จะมาเจาะ Veda ซึ่งประกอบด้วยขั้นที่ หนึ่ง ขั้นที่ สอง และขั้นที่ สาม ขอเริ่มจากขั้นที่หนึ่ง Sacred Beast
ก่อนจะไปรับชมต่อ
ช่วยกดติดตามและสั่นกระดิ่ง
สำหรับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับเนื่องจากช่องเก่าหกหมื่นกว่า
เนื่อง
sub ปัญหาด้านการสื่อสารเกี่ยวกับ
พบ
YouTube ดังนั้นช่วยกดติดตามและสั่นกระดิ่งใหม่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยู่กับผมไปนานนะครับ
มอบความสามารถลด cooldown skill ultimate ลง สิบเปอร์เซ็นต์หมายเหตุ เมื่อรวมกับไอเทมหรือ rune สูงสุดไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เหมาะสำหรับฮีโร่ที่มี ultimate skill นานๆ เช่นแอนเนตอิรูเมียดีรักและเหมาะสำหรับฮีโร่ที่ใช้ ultimate skill บ่อยๆ เช่นลิเลียนาลอเรียวและเยนาและขอไปต่อ Mana Refill มอบความสามารถเมื่อโจมตีปกติ หรือใช้ skill โดนฮีโร่ศัตรู จะฟื้นฟู แปดเปอร์เซ็นต์ของ mana สูงสุด โดยมี cooldown ห้า วิหมายเหตุ การฟื้นฟู mana ของพลังแฝงนี้ ไม่ได้รับผลจากไอเทมลดการฟื้นฟู Soul Scar หรือ Curse of Death แต่อย่างใด เหมาะสำหรับฮีโร่สาย spam skill หรือใช้ skill ต่อศัตรูบ่อยๆ เช่นเซฟิล่าเปียวฉวนและอาริสไปต่อพลังแฝงสุดท้าย Arc of Sacrifice ซึ่งเป็นพลังแฝงยอดโดยจะมอบความเสียหายเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์แต่เราจะโดนความเสียหายแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์สำหรับฮีโร่ระยะไกล หนึ่งเปอร์เซ็นต์สำหรับฮีโร่ระยะใกล้ โดยความเสียหายที่เพิ่มขึ้นนั้นจะส่งผลต่อทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น buff ความเสียหายจริงของ buff แดงแรงขึ้นครับ buff ช่วยตีป้อมของ Dark Slayer แรงขึ้นครับ buff สร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมของ Holy Dragon ก็แรงขึ้นครับ ความเสียหายเวทของเกราะไฟอันนี้ก็แรงขึ้นครับ นอกจากนี้สามารถนำไป combo รวมกับ Friendly Truce สามสิบเปอร์เซ็นต์ Blade of Eternity สิบเปอร์เซ็นต์ Odin Will สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับสร้างความเสียหายแรงขึ้น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
โคตรเยอะ
โดยเหมาะสำหรับฮีโร่แทบจะทุกตัวเลยก็ว่าได้ หมายเหตุสำหรับฮีโร่ที่โจมตีได้ทั้งใกล้และไกล อย่างเช่นไบและเอนโซจะถูกกำหนดโดยระบบเกม ในที่นี้ไบถูกกำหนดเป็นระยะไกล แต่เอนโซถูกกำหนดเป็นระยะใกล้ทำให้ส่งผลต่อพลังแฝงแบบนี้
มันอิ่มความรู้ไปหมด
โอ้โห เมมสมองเต็มแล้วเหรอครับ
อือหือ
ขอไปต่อขั้นที่สอง Holy Verdict มอบความสามารถเจาะเกราะกายภาพ และเจาะเกราะเวทบวก สิบแปด หน่วย โดยเพิ่มขึ้น สาม หน่วยต่อเลเวล สูงสุด หกสิบ หน่วยสำหรับ Blessing มอบความสามารถ โบนัสอัตรา critical จากไอเทม สิบสองเปอร์เซ็นต์และโบนัสพลังเวทจากไอเทม แปดเปอร์เซ็นต์ย้ำนะครับ คิดจากไอเทมเท่านั้น ขอยกตัวอย่างไวโอเลตใส่ rune อัตรา critical เจ็ดเปอร์เซ็นต์ใส่ดาบเครปแซนตีบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และใส่ Slick Sting บวกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยพลังแฝงคิดจากเครปแซงตีและ Slick Sting เท่านั้นรวม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง จากพลังแฝงเท่ากับเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่เห็นห้ามเลย
อ๋อ เกมมัน bug อยู่ครับ รายละเอียดขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ระบบเกมคิด สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ๊ยต้องรีบใช้แล้ว
แล้วรู้ไหมครับว่าอันไหนดีกว่ากัน โดยขอแบ่งเป็น สอง หัวข้อ หนึ่ง พลังแฝงชิ้นไหนเหมาะสำหรับล้วงตัวบาง สอง พลังแฝงชิ้นไหนเหมาะสำหรับโจมตีตัวหนาๆ ขอเริ่มจากโจมตีใส่ตัวบาง ซึ่งกำหนดให้ฝั่งซ้ายใส่ Holy Verdict ฝั่งขวาใส่ Blessing สังเกตได้ว่าฝั่งซ้าย Holy Verdict จะแรงกว่าสำหรับโจมตีใส่ตัวหนาๆ สังเกตได้ว่าฝั่งขวา Blessing จะแรงกว่า
มันดูสลับกับที่ใจคิดเนาะ
ก็แน่สิครับ ไม่ได้ใช้สมองคิดนี่ครับ
กรี๊ดเจ็บอ่ะ
ขอเพิ่มเติมครับ ถ้าต้องการดึงประสิทธิภาพสูงสุดของ Holy Verdict แนะนำให้ใช้คู่กับเจาะเกราะแบบหน่วยครับ ให้สังเกตฝั่งซ้าย Evil Secret จะแรงกว่าเยอะครับ ขอตัดไปสู่ฝั่งของ Carry ต้องขอพูดตรงนี้เลยว่า แนวทางการเลือกใช้ สอง พลังแฝงนี้ขึ้นอยู่กับดวงครับเพราะว่า
ฮะ
Blessing จะเพิ่มโอกาสการติด critical ใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
ในการโจมตีหนึ่ง combo ถ้าติด critical เท่ากัน แบบนี้ Holy Verdict จะแรงกว่า แต่ถ้าตีติด critical มากกว่าเพียงแค่หนึ่งครั้ง แบบนี้ Blessing จะแรงกว่าครับ สรุปว่าอยู่กับดวงล้วนๆเลยครับ
ร้ายกาจ
ขอไปต่อขั้นที่ สาม Sacred Protection มอบความสามารถ หากได้รับความเสียหายมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุด ภายใน สาม วินาที จะได้รับเกราะ สี่ร้อยบวกสามสิบ หน่วยต่อเลเวล สูงสุด แปดร้อยยี่สิบ หน่วย และมอบเวทแวมไพร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา หก วินาที และหาก kill หรือ assist ได้ จะบวกระยะเวลาเวทแวมไพร์อีก สาม วิ โดยมี cooldown พลังแฝง สามสิบ วิ หมายเหตุดูดเลือดแวมไพร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะไม่ดูดครบเต็ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ โดยจะถูกปรับลดตามแต่ละฮีโร่ เช่น skill หนึ่งของรอเรียลดูด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ skill หนึ่ง skill สอง และ skill สามของอีรูเมีย อันนี้ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ Ultimate Skill ของมาจ้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ Ultimate Skill ของแอสเซนก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ทุก skill ของควิกซี่ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ทุก skill ของอาร์เลสเตอร์ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ทุก skill ของซาต้าก็ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ และยังมีอีกหลายตัวที่ไม่ได้กล่าวถึง อ่ะ ผมแปะให้ครับ
โอ้โห
หมายเหตุทุกอย่างที่ดูดเลือดแวมไพร์จะโดนลดเปอร์เซ็นต์เหมือนกันหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นดูดเลือดแวมไพร์จาก Blessing ดูดเลือดแวมไพร์จาก The Beast และแม้แต่ดูดเลือดแวมไพร์จาก rune ก็โดนลดทอนเหมือนกันหมดครับ โดยเหมาะสำหรับฮีโร่ mage ที่คลุกวงในหรือ mage ขาตาย เช่นรอริออน อิกนิส และมากังกาขอไปต่อพลังแฝง Holy Thunder พลังแฝงยอดฮิตมอบความสามารถการโจมตีปกติหรือใช้ skill โดนศัตรูครั้งแรก จะปล่อยสายฟ้าสร้างความเสียหาย แปดสิบบวกแปด หน่วยต่อเลเวล และบวก ศูนย์จุดสาม เท่าของพลังเวท โดยมี cooldown สิบสอง วินาที นอกจากนี้การโจมตีปกติหรือใช้ skill โดนฮีโร่ศัตรูจะลด cooldown พลังแฝงลง หนึ่ง วินาที ต่อการโจมตีภายใน หนึ่ง วินาที หมายความว่าต่อให้คาเฟนี่ตีรัวๆหนึ่งวินาที ก็ลด cooldown พลังแฝงได้ หนึ่ง วินาทีเท่านั้น
โอ้
อ๋อกบเกลื่อนแหละอันนี้โดยเหมาะสำหรับฮีโร่
อุ๊ย
mage แทบจะทุกตัวเลยก็ว่าได้ แบบนี้เพิ่มเติมครับ พลังแฝงนี้ไม่ค่อยแนะนำสำหรับ carry ครับ เนื่องจากความเสียหายที่เพิ่มขึ้นของ Holy Thunder จะขึ้นอยู่กับพลังเวทเท่านั้นครับ แต่ถ้าเอาไปใช้ก็ไม่ผิด แต่จะได้แค่ความเสียหายพื้นฐานเท่านั้นครับ ขอไปต่อพลังแฝงสุดท้าย Holy Summoner หรือพลังแฝงนกกระจิบ
อุ๊ยน่ารัก
มอบความสามารถเมื่อโจมตีฮีโร่ศัตรูต่อเนื่องครบ สาม ครั้ง โดยแต่ละครั้งห่างไม่เกิน สอง วิ จะเรียก fairy โจมตีเป้าหมายเดียวกับคุณในระยะ เก้าจุดห้า เมตร เป็นเวลา ห้า วินาที โดยจะสร้างความเสียหายจริงแต่ละครั้งเท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุดของเป้าหมาย ขอยกตัวอย่างลิกเตอร์มีพลังชีวิต หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ หน่วย คูณ สองเปอร์เซ็นต์เท่ากับสร้างความเสียหายจริงประมาณ สองร้อยสิบเก้า หน่วย
โคตรแรงบาดใจ
และมี cooldown พลังแฝง สิบ วินาที ซึ่งนับ cooldown ตั้งแต่นกกระจิบออกมาวินาทีแรก ส่งผลให้เปรียบเสมือนใช้ได้ทุก ห้า วินาที
โอ้ยจะโกงไปไหน
สำหรับจำนวนครั้งของนกกระจิบตีขึ้นอยู่กับความเร็วในการโจมตีเท่านั้น ขอตัดเข้าสู่คำถามครับ จงเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้อง อันนี้ไม่ยากมากครับ
ฮะ โอ้โห
มาเดี๋ยวผมใช้รวดเดียวเลยนะครับ ขอเริ่มจาก ศูนย์ถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หก ครั้งครับ ยี่สิบถึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ด ครั้งครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แปด ครั้งครับ ห้าสิบถึงหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เก้า ครั้งครับ หกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ ครั้งครับ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ครั้งครับ สุดท้าย หนึ่งร้อยสี่สิบสองถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสาม ครั้งครับ หมายเหตุฮีโร่ที่โจมตีรัวๆอย่างเช่นคาเฟนี่จำนวนการตีของ fairy จะเทียบจากสถานะความเร็วโจมตีเท่านั้น
อย่างนี้นี่เอง
จบไปแล้วนะครับสำหรับพลังแฝง VEDA ถ้าเพื่อนๆต้องการดูสรุปเป็นภาพสวยๆแบบนี้ สามารถเข้าไปที่เพจ Facebook Qzadd Roaming ได้เลยนะครับสำหรับลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะ เข้ามาคุยหรือสอบถามเกี่ยวกับเกมแบบส่วนตัวได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ